เฮ้ยคุณผู้หญิง ผู้หญิงหาดอกนะ นี่ฉันหรือเปล่า ผู้หญิง
คะ อะไรคะ
แกมาเดินขายดอกผ่านที่ฉันได้ยังไง หืม
มันเขียนป้ายไหมคะ
มันที่ของฉัน
แล้วมันมีป้ายเขียนไหม
มันที่ของฉัน
มันมีป้ายเขียนไหม
มาเดินมาขายดอกผ่านที่ฉันได้ไงฉันถาม
มันมีป้ายไหมคะ
มันที่ของฉันมีป้ายไม่ป้ายมันที่ของฉันทำไม
มันที่สาธารณะค่ะ
ไม่สาธารณะน่ะสาธารณะอยู่แต่เรื่องขายดอกแบบมันของฉัน
ถ้าจะหาเรื่องเดี๋ยวฉันไปเรียกแฟนนะคะ
แต่ที่นี่มันที่ขายดอกมันที่ของฉันอ่ะ
ใช้มา3 วันแล้วเนี่ย
เฮ้ยคุณผู้หญิง ผู้หญิงหาดอกนะ นี่ฉันหรือเปล่า ผู้หญิง
คะ อะไรคะ
แกมาเดินขายดอกผ่านที่ฉันได้ยังไง หืม
มันเขียนป้ายไหมคะ
มันที่ของฉัน
แล้วมันมีป้ายเขียนไหม
มันที่ของฉัน
มันมีป้ายเขียนไหม
มาเดินมาขายดอกผ่านที่ฉันได้ไงฉันถาม
มันมีป้ายไหมคะ
มันที่ของฉันมีป้ายไม่ป้ายมันที่ของฉันทำไม
มันที่สาธารณะค่ะ
ไม่สาธารณะน่ะสาธารณะอยู่แต่เรื่องขายดอกแบบมันของฉัน
ถ้าจะหาเรื่องเดี๋ยวฉันไปเรียกแฟนนะคะ
แต่ที่นี่มันที่ขายดอกมันที่ของฉันอ่ะ
ได้ค่ะถ้าจากการมีเรื่อง
เอ้า
คุณ
ว่าไง
มันมีสองหนุ่มหาเรื่องฉันนะบอกว่าไปขายทับที่เขาอ่ะเขาหนีไปแล้วนะ เขาอยู่ตรงแถว
เหตุเกิดที่ไหน
กลาดกลางค่ะ
เห็นละ
ตรงมันจะมีหกคนผิวคล้ำเสื้อขาววิ่งข้ามถนนแล้วค่ะนะ
น่าจะกำลังมาแล้ว
นั่นแหละค่ะ
หนุ่มทราบมีอะไร
แล้วก็คนอีกคนนึงผมดำเสื้อเขียวมั้งถ้าจำไม่ผิดหรืออะไรเนี่ยแหละที่เมื่อกี้ตอแยฉันเนี่ย
นั้นอย่าเพิ่งไปไหนผมอยู่ที่หน้ากลาดกลางพอดีเดี๋ยวผมเรียกพวกไป
โอเคค่ะ
To the 20
อ๋ออยู่ตรงฝั่งตรงข้ามตลาดกลางนี่เองค่ะ
อ๋อนั่นไงคุณอยู่นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ฉันเห็นเขาปล้นรถด้วยอ่ะ
ไหนว่าบนรถอ่ะ
เมื่อกี้ตรงสี่แยกนะทางซ้ายมือของฉันนะกลางถนนแล้วไปแล้วล่ะ
อ๋อฉันเห็นละ
อันที่จริง
เวรกรรม
สองคนนั้นทำร้ายร่างกายฉันด้วยฉันได้รับบาดเจ็บนิดนึงค่ะ
อ๋อเวรกรรมงั้นเดี๋ยวไปหานะ
ใช่ค่ะ
ไอ้สองหนุ่มเดียวโดนแน่ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเคสอะไรเกี่ยวข้องกับไอ้สองหนุ่มนั้นเมื่อไหร่เดี๋ยว ผมจะโทรอีกทีนึงโอเคไหมเพราะว่าคุณไม่ใช่ผู้ชายคนเดียวโอเคไหม
ได้ค่ะ
เป็น เป็นโต เป็นโตเขาก็อีกคนหนึ่งที่เขาก็โดนสองคนนี้เหมือนกัน
อืม
เห็นไหม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวคอยดูเรื่องนี้อีกทีนึง
ได้ค่ะ
ก่อนนะ เป็นไงบ้าง
ก็เขาเตะฉันอ่ะคนอีกคนนึงอ่ะแล้วก็ไอ้คนผิวคล้ำก็ขู่กรรโชกอะแบบว่าขายทับที่นะคะ
โอ้เขาเตะคุณตรงไหนโดนเจ็บตรงไหนบ้างเนี่ย
ก็ตรงตัวนะคะเขาเตะฉันตอนที่อยู่ฝั่งนู้นตรงร้านกาแฟตรงนู้นหัวมุมค่ะ
อืม
ฉันก็เลยวิ่งหนีอะคุณน่าจะเห็นนะเพราะรถใช่รถคุณใช่ไหมตำรวจเนี่ย
เดี๋ยวเจอสองคนนั้น เอาแล้วตำรวจนี่ใช่รถผมมาทำไมล่ะ
คุณน่าจะเห็นเหตุการณ์นะที่ฉันโดนเขาเตะอยู่ตรงฝั่งหัวมุมตรงนั้นนะร้านกาแฟอะ
อ๋อ shit
แล้วฉันก็วิ่งหนีมาโดยไม่ได้ข้ามทางม้าลายเพราะหนีเอาชีวิตรอดนะคะเขา
โอ้ เดี๋ยว ไปไหนแป๊บนะไอ้นุ่มไอ้เป็นโตใช่ไหม
ไม่ใช่คนนี้อะครับอีกคนนึงครับเขาหัวโล้นนะครับแล้วใส่เสื้อปากเป้สี
อ๋อ อันนี้รู้
คือ
ไม่ใช่ละคนนี้เขาโดนเหมือนกัน
เมื่อกี้ฉัน โดนกระทืบมาค่ะเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อคนไหนครับ
คน ผิวคล้ำทรงผม คล้าย
ใส่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงยีนหรือเปล่าครับ
ๆใช่ใช่ค่ะแล้วก็อีกคนนึง
อ๋อไอคนนี้นี่เองอ๋ออีอันธพาลครับ
แล้วก็เสื้อเขียวๆอีกคนนึงใช่ค่ะใช่ค่ะมาด้วย
คุณโดนเหมือนกันใช่ไหม
นู่นครับเมื่อกี้ก็โดนเหมือนกันครับตรงนู้น
กันนะ โดนเขาเตะใส่ด้วยอ่ะ
โอเค
โอ้ยคนอย่างนี้
โอเคเบนโตโดโรธีทั้งสองคนเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนอย่างน้อยสองคนยืนยันแล้วใช่ไหมคุณโดนอย่างเดียวกันใช่ไหม
โอเคครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับได้ครับน่าจะเคสเดียวเลยครับเคสเดียวคนนี้แหละ
โอเค เซอร์มอร์แกนรูสเตอร์
นิสัยไม่ดีเตะผู้หญิง
มีคนต่อขายไหมครับ
รูสเตอร์ come in
อ๋อฮอทดอกเหรอฉันไม่
ผู้เสียหายสองแล้วนอกจากมี
ฉัน มีแต่ว่าฉันเก็บไว้กินกับตัวเองแต่ถ้าคุณจะ
ใน โต๊ะ มี
200 200
กัน
ได้ชิ้นหนึ่งนะคะ
โดนสองคนนั้นก็ทำเหมือนกันเลย
ได้เดี๋ยวฉันส่งให้ค่ะ